这个背景的话，哎，要不要在夜市之类的？
หอน ให้มาที่ฐาน
มาทางนี้นะครับลอยกระทงนะครับอธิษฐานเสร็จแล้วเดินมาเลยครับเดินมา
น้ำน้ำมันไหลพัดพาไป
ก็แล้วก็ ให้โซเชียลครับ
ขอให้ขึ้นไปก็มีความเจริญ
เรียบร้อยแล้วเชิญวางกระทงในร้านได้เลยนะครับ
ท่องเที่ยวเยอะครับ ที่มาท่องเที่ยวที่ เอทีซีครับ ที่ชิงช้าไอสวรรค์ สงขลา สนุกวุ่นวายครับ ข่าวอร่อยครับที่ เอซีเอซีซีครับ
มาเลยครับมาเลยใครพร้อมแล้วเชิญเลยครับพร้อมแล้วเชิญเลย
นู่น ไปลอยเลยครับ ก็วันขึ้นสิบห้าค่ำเดือนสิบสอง วันลอยกระทงครับ ที่ เคยเที่ยว เอทีชินแล้วหลายครั้งเลยครับ ก็รอบอันนี้รอบที่สามครับ รอบที่สาม ก็เมื่อไอเมื่อปีที่แล้วไง ก็ ไอไอตึกพุสวยงามเลยก็วันนี้ก็ไม่มีพุก็จะไอ วัน เสด็จ สวรรคตนี่ไงก็การสูญเสีย ทำให้ หมดไอตึกพุครับ
พร้อมแล้วเชิญเลยครับพร้อมแล้วเชิญเลย
เดี๋ยวขอไอ้ทำที่เขาก่อน บอกไอ้บอกเขาว่าไอ้ไม่มีผู้ครับ วันไอ้ วันสวรรคตครับ วันตันเสีย
พร้อมแล้วเชิญเลยนะครับ มาเลยมาเลย มามาบอกมานี่เลยมานี่เลยมานี่เลย เชิญด้านนี้เลยนะครับ
ก็ที่ที่ผมไล เคยเที่ยวแล้ว ไอ้ นี่รอบที่สาม กล้องมองไม่เห็นไม่ชัดด้วยครับ
ครับพร้อมแล้วเชิญเลยครับ
แล้วก็คนเยอะมันลำบากครับก็เมื่อเมื่อปีที่แล้วครับก็คนเยอะพอสมควรเนี่ย อันนี้ก็ค่อยเยอะเนี่ยครับ มีคนไทยรูปเยอะครับ ก็ เทศบาลวัน เทศกาลลอยกระทงครับ ก็มีคนเยอะครับก็ไอ้วันวันคนไม่ค่อยเยอะครับ มีคนต่างชาติลอยครับ เอทิชิตครับ ก็ วันนี้ปีนี้ก็ไม่มีผู้ครับ ก็ในการเสีย ก็เมื่อปีที่แล้วก็ มีผู้ครับ ก็ มีคนเยอะครับก็ ที่จะนาน ลอยกระทงครับ ก็ผมเพิ่งเลิกไอ้ เลิกขายของมาครับ เกือบถึงสี่ทุ่มครับ
ลูกค้าเข้าเป็นแถว
สสนสะพานกรุงเทพครับ
ซ้ายขวานะครับ
ก็วันไอ วันวันก็ผมมาได้ไทยรถไฟฟ้า บี ที เอส ที่สถานีสะพานตากสินก็ หลายวันครับ ก็คนต่างชาติ ที่เอเชียครับ ในชิงช้าสูงครับ มีคนลอยเยอะครับ อันนี้วันลอยกระทง สถานีสะพานตากสินเหมือนกันครับ ก็ลอยอย่างนี้ครับ ที่ผมเคย โรงเรียนที่ จังหวัดนครสวรรค์ก็เคยลอยลอยที่ กิจกรรมลอยกระทงครับ สวยมาก คนลอยเยอะ อันนี้เอลงเอ ลงอาหารครับ ลงตลาด เอชิตครับ โอ้ เรือ โอ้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  นี่คุณรอกลับเอ ไป สาครครับ โอ้ยนี่สูงมากครับ สวยงาม ขอให้